เกษตรกรผู้ปลูกมะยงชิดพันธุ์ไข่ไก่และมะปรางพันธุ์สุวรรณบาทในตำบลคลองคะเชนอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรเร่งบรรจุผลผลิตลงกล่องเพื่อเตรียมส่งให้กับลูกค้าค่ะเนื่องจากขณะนี้ผลผลิตของเกษตรกรเริ่มออกสู่ท้องตลาดเป็นรอบแรกจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นเมื่อปลายปีที่แล้วส่งผลให้ต้นมะยงชิดติดดอกออกผลค่อนข้างดีเกษตรกรหลายคนบอกว่าปีนี้เนี่ยยิ้มออกยิ้มกว้างเลยทีเดียวนะคะ นางละออดีงามเกษตรกรผู้ปลูกมะยงชิดสวนโชคละออหมู่สี่ตำบลคลองคะเชนอำเภอเมืองพิจิตรบอกว่าตัวเองปลูกมะยงชิดประมาณห้าไร่ วิธีการดูแลก็คือใช้ปุ๋ยคอกจากมูลวัวเป็นส่วนใหญ่รับรองค่ะว่าผลผลิตที่นี่ปลอดภัยไร้สารพิษอย่างแน่นอน โดยผลผลิตมะยงชิดจะมีทั้งหมดสี่รุ่นด้วยกันตอนนี้เป็นรุ่นแรกค่ะที่กำลังเก็บผลผลิตและรุ่นที่สองกำลังจะตามมา มะยงชิดที่ออกผลเยอะและรับประกันความอร่อยก็คือช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ไปจนถึงเดือนมีนาคมนี้ค่ะ
ผลไม้ของเราจะเป็นผลไม้ปลอดภัยนะคะ ถึงผู้บริโภคนี่คือปลอดภัยแน่นอนค่ะ ส่วนเราจะใช้ปุ๋ยคอกเป็นส่วนใหญ่นะคะ ปลอดภัย ไม่มี อันตรายแน่นอนค่ะ ผลผลิตตอนนี้นะคะ ในสวนเราจะมีสี่รุ่นนะคะ แต่ตอนนี้คือรุ่นแรก แล้วก็รุ่นที่สองจะตามมา แล้วก็ที่จะเยอะๆ แล้วก็อร่อยแน่นอนก็คือช่วงปลายกุมภาแล้วก็กลางๆมีนาค่ะ
ส่วนนายสิปวิทย์ดีงามเกษตรกรผู้ปลูกมะปรางพันธุ์สุวรรณบาทบอกว่ามะปรางพันธุ์สุวรรณบาทลูกจะเล็กกว่ามะยงชิดค่ะแต่ว่ารสชาติจะหวานเนื้อแน่นเม็ดลีบเล็กหวานกรอบลักษณะของผลลูกจะเรียวสวยนวลถือว่าเป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่งที่หารับประทานได้ยากนะคะเพราะว่าการติดดอกออกผลนั้นขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วย แต่ว่าปีที่ผ่านมาค่ะอากาศดีทำให้มะปรางพันธุ์สุวรรณบาทติดดอกออกผลค่อนข้างเยอะ สำหรับมะปรางสุวรรณบาทส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะสั่งจองข้ามปีนะคะคือสั่งปีนี้แต่ว่าจะได้กินปีหน้า
แนวการการจัดการสวนของเราก็คือรวดเร็วครับลงทุนน้อย ใช้เวลาน้อยแต่ได้ผลระยะยาวครับอย่างเช่นปุ๋ยยาคุณพ่อผมเนี่ยครับจะไม่มีการซื้อจากบริษัทนะฮะเป็นการผสมเองทุกอย่างจะปุ๋ยหรือจะเป็นฮอร์โมนทุกอย่างผสมเองฮะเพื่อให้ตรงสูตรกับต้นไม้ที่เรามีตรงแปลงไม่ใช่เป็นชุดโหลที่ตัดกันฮะอ่า มันก็เลยไม่ต้องสงสัยว่าทำไมของเรามันถึงลูกใหญ่ลูกสวยถึงได้รางวัลที่หนึ่งฮะมันเป็นเรื่องที่ง่ายเราตัดชุดแต่ละต้นไม่เหมือนกันเลยฮะต้นไหนขาดอะไรเราใส่ต้นนั้นให้เต็มครับ
สำหรับผู้ปลูกมะปรางมะยงชิดที่จังหวัดพิจิตรได้รวมกลุ่มกันเป็นวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกมะปรางมะยงชิดจังหวัดพิจิตรค่ะเพื่อให้ผลผลิตมีคุณภาพมีการรับรอง จี เอ พี และเพิ่มช่องทางการตลาดให้กับเกษตรกรซึ่งมีพื้นที่ปลูกประมาณ สี่ถึงห้าพัน ไร่มีผลผลิตออกมาปีละประมาณ สองพัน ตันนะคะ โดยมะยงชิดพันไข่ไก่และมะปรางสุวรรณบาทคัดพิเศษจัมโบ้ค่ะขายอยู่ที่กิโลกรัมละ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ บาท คละคัดพิเศษกิโลกรัมละ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาท มีบริการจัดส่งถึงบ้าน ทำให้ปีนี้เกษตรกรบอกว่าพร้อมรับทรัพย์กันอย่างเต็มที่เลยค่ะ